ครับนนท์ไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเช้าเช้าครับยี่สิบยี่สิบครับพยสองห้าแปดครับมา ขออนุญาตนำเสนอหนึ่งชิ้นครับวันเช้าเช้าครับอุ้ยอากาศเย็นครับเอ๊ะ ตัวนี้เป็นลูกค้ามาฝากขายครับ เอ๊ะจักสิขาย ให้เพิ่นแบบใด เอ๊ะเพิ่นเจ้าไว้ สี่พันสองร้อยบาทว่าสั้น <laughs> ผมจะไปสั่งกิโลซะบอกเอ๊ะ เป็นแนวขุดมันนะครับเด้อสี่สิบเจ็ดขึ้นว่าสั่นเพิ่นว่าครับอ่า สี่สิบเจ็ดขึ้นใส่ได้ว่าสั่น โอ้ยมันมันเป็นราคาอยู่บ่ครับนี่นี่เพิ่นแยกมาครับนี่นี่ เอามายกมาบ่ขึ้นครับมันสิมีน็อตตัวยึดอยู่ครับนี่นะจะยึดใส่ตรงนี้แล้วก็เอาไปขุดมันว่าสั่น เอา ให้ถามหาไปใส่งานเด้อ ที่ขุดมันติดกับรถไถส้มครับ เออเพิ่นเสริมตัวข้างๆเข้าความครับนี่นี่ เสริมเหล็กป่องอ้อยใหญ่มาเลยครับนี่นี่เออ โอ้ยเออ ใครมีรถไถส้มแล้วก็มี มันเด้อครับเด้อ เอาไปใช้งานครับบ่ผิดหวังเพิ่นว่าซื้อมาหมื่นกว่าแปะสองหมื่นผลว่าซั่น เออ <laughs> เอา เอออันนี้เพิ่นฝากขายนะครับเออขอกำไรน้ำสองร้อยพ่อครับ <laughs> สวัสดีครับ มันเป็นแต่เอาไปใส่อยู่ได้ครับผมว่านี่เอ๊ะ ผมเสียไว้สั่งกิโลซะบ่เหล็กตันๆเลยนะครับนี่ อืม เหล็กหนาๆเลยครับนี่ อันนี้ก็น็อต ยึดครับนี่นี่ เอะรถไถสมสี่สิบเจ็ดขึ้นว่าสั่นเพิ่นว่าใส่ได้ครับ สวัสดีครับ